ติดดาวไทม์แอนฟิลด์ครับพี่ๆครับติดดาวหน้าช่องหน้าเชียร์เอามาฝากพี่ๆเช่นเคยครับในค่ำคืนนี้ครับแต่ก่อนจะไปฟังบทวิเคราะห์กันครับพี่ๆครับฝากไปถึงพี่ๆท่านใดครับที่กำลังมองหาแนวทางดีๆครับและมีความมั่นคงปลอดภัย 100% แบบนี้ครับเรียนเชิญได้เลยครับพี่ๆครับในครอบครัวของไทม์แอนฟิลด์ครับเปิดแอปพลิเคชันเขียวเพิ่มเพื่อนเข้ามาครับ @tm09 ครับอย่าลืมใส่แอดนำหน้ามาด้วยนะครับพี่ๆครับไปกันที่หนึ่งคู่น่าเชียร์ในค่ำคืนนี้กันเลยครับพากันไปลุยกันที่ศึกฟุตบอลยูโรป้าครับรอบคัดเลือกรอบที่ 3 นัดแรกครับบราก้าครับเตรียมเปิดสนามต้อนรับการมาเยือนของเชอร์เวตครับโดยเจ้าบ้านบราก้าเนี่ยภายใต้การนำทีมของเดนิเอลซูซ่าครับเป็นทีมแกร่งจากโปรตุเกสครับผลงานของพวกเขาในรอบที่แล้วเนี่ยถือว่าทำได้ดีเลยทีเดียวครับและลากยาวมาต่อเนื่องครับทำให้ทีมเนี่ยไม่แพ้มาแล้วเป็นเกมที่ 4 ติดต่อกันกับทุกรายการครับแถมเป็นการเก็บชัยมาได้จาก 2 เกมหลังด้วยนะครับก็ถือเป็นการเก็บชัยชนะมาได้แบบไม่เสียประตูอีกด้วยครับพี่ๆครับส่วนทางฝั่งของทีมผู้มาเยือนอย่างเชอร์เวตครับซึ่งเป็นทีมจากสวิตเซอร์แลนด์ครับเพิ่งจะทำผลงานสะดุดครับเสียท่าแพ้มาในเกมล่าสุดให้กับลูกาโน่ครับในเกมนอกบ้านครับซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยพวกเขาเนี่ยก็เอาชนะคู่แข่งมารวดเลยครับเป็นเกมที่ 3 เลยทีเดียวดูแล้วเกมนี้เชื่อว่าจะเป็นทีมดังจากโปรตุเกสครับที่เข้าวินไปได้ก่อนในเกมนัดแรกครับเนื่องจากคุณภาพโดยรวมและการเฝ้ารังถือว่ายอดเยี่ยมเลยทีเดียวครับแม้ผู้มาเยือนเนี่ยจะเล่นแบบระวังตัวครับและมีเกมรุกที่พอสู้ได้พอสมควรเหมือนกันครับแต่ก็ไม่น่าจะต้านทานไหวอยู่ดีครับในเกมนัดแรกแบบนี้ครับฉะนั้นแล้วครับติดดาวไทม์แอนฟิลด์หน้าช่องหน้าเชียร์ในค่ำคืนนี้ขอพาพี่ๆเลือกเชียร์ไปที่ฝั่งของบราก้าซ่าในบ้านแล้วครับและติดดาวตัวอื่นจะเป็นอะไรครับพี่ๆครับวันนี้ฟุตบอลมีไม่ต่ำกว่า 50 คู่นะครับพี่ๆครับชุดโครงไก่กรอบพ่อเพิ่มเสิร์ฟเราจะเสิร์ฟกันให้ในรูปแบบไหนครับติดตามได้ใน Academy ของไทม์แอนฟิลด์เช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนแล้วครับใครที่ไม่อยากพลาดในครอบครัวได้เลยครับสวัสดีครับ